สวัสดีครับกับผมนาย Sarimongkol Noyteam รหัสนักศึกษา 641102005208
สวัสดีครับ ผมนายพิชากรคำสอน รหัสนักศึกษา 641102005207
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ของอาการบาดเจ็บบริเวณข้อมือครับ โดยใช้หลักการ PRICE
ส่วนหลักการที่1นะครับ P protection คือการป้องกันการบาดเจ็บ ไม่ให้บาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม 2 R left คือการหยุดการใช้งานบริเวณที่บาดเจ็บ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม
ตัวต่อมาก็คือ I นะครับ I ย่อมาจาก Ice คือการใช้ความเย็นประคบ บริเวณที่ปวดเพื่อลดอาการบวม ครับผม ตัวต่อมานะครับคือตัว C compression คือการใช้ผ้าพันบริเวณที่เจ็บ หรือบริเวณที่บวมเพื่อลดอาการบวมครับผม
E นะครับ elevation คือการยกส่วนที่บาดเจ็บให้สูงกว่าระดับของหัวใจ เพื่อลดอาการบวมและอักเสบของบริเวณที่บาดเจ็บ เช่น เวลาที่เรานอน ก็ใช้หมอนหนุนส่วนที่บาดเจ็บให้สูงกว่าระดับของหัวใจ เพื่อลดอาการบวมครับ